สุริยา จะลาลับสุดจะคณานับ เนิ่นนานปีณริมฝั่ง มหานาทีพระรถเมรี ยิ่งเศร้าใจ ไปอาบมาแล้วน้ำที่เมลี เมื่อตอนเย็นนี้ แล้วชื่นใจ เมลีอาบอบนวดละเพชรบุรีตัดใหม่ อาบน้ำชื่นใจ สบายดีหมอนวดโซภา โอ้โหแก้ผ้า ปูลู เลยที่เมลี แล้วลงอ่างอาบน้ำพอดี แต่โชคร้ายโสพีเปิดน้ำร้อนลวกไข่ สุ